สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็มา วันนี้อยู่บ้านเนาะ อยู่บ้านทั้งวันนะครับ FC โอ้ ไม่รู้กี่โมงกี่ยามนะครับ เมื่อคืนนี้ขึ้นเขาเนาะ ขึ้นหาอยู่หากินนะครับ FC ไปกับคนภูธรเนาะ นี่ เมื่อคืนนี้ก็เสียงฟ้าร้องเนาะ แต่ฝนไม่ตกครับ วันนี้ฝนตกแล้ว นี่ครับ โอ้ย ตกแรงมากครับ ด้านฝั่งภูหลวงเนาะ นี่ครับ FC คงได้ยินนะเสียงฝนเนาะ โอ้ ตกใส่ข้าวอีกแล้ว นี่ครับ ข้าวอยู่ที่นานี้ไม่เป็นไรนะครับ FC เนาะ เพราะว่า โอ้ อุ้ย ฟ้าร้องด้วยครับ FC นี่ครับ เห็นไหม ฝนตกแรงนะครับ FC วันนี้ เมื่อวานนี้ โอ้ ลมมาแล้ว ลมเย็น ลมเย็น ลมเย็นนะครับ FC โอ้ วันนี้ก็ผมก็ไม่ได้ไปไหนเนาะ ก็พ่นยาหญ้าก็พ่นเสร็จแล้วนะครับ FC เมื่อคืนนี้ก็ขึ้นหาอยู่หากินเนาะ ก็ไม่ได้นะครับ FC ไปกับคนภูธร ช่างพง แล้วก็บ่าวปุ้ยผมนะครับ เพิ่งลงมาถึงบ้านก็ตี 3 ยังไม่เห็นช่างพงเลยนะครับ FC มองไปยังไม่เห็นช่างพงตื่น ตื่นหรือยังก็ไม่รู้เนาะ วันนี้ก็ฝนตก ฝนตกอีกแล้ว ทางเดินก็ ทางมอไซค์ก็พอจะขี่มอไซค์ได้แล้ว แต่ก็ โอ้ย FC ฝนตกมาอีกครับ FC วันนี้ตกแรงอยู่นะครับ <coughs> โน่น ดินก็เปียกแล้วนะ แดดกี่วันเนาะ แดด 3-4 วันแล้วครับ FC มาวันนี้ฝนตก แจ๋ว นี่ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ตรงแคร่นะครับ FC ถ่ายคลิปเนาะ ไม่ได้ออกไปนะครับ เพราะว่าฝนตกแล้ว เพิ่งตื่นนอนนะครับ FC เมื่อเช้านี้ก็ตื่นมาก็ไปกินข้าวเนาะ กินข้าวเสร็จก็นอน เฮ้ย ยังง่วงนอนอยู่นะครับ FC ตอนนี้ก็เรียกว่าตี 3 ว่าลงมาก็ตี 3 ตี 4 นะครับ FC นอนแค่นอนกลางคืนนี่แค่ชั่วโมงเดียวครับ FC ตอนนี้ผมก็นอนพักอยู่ด้านนอกเนาะ แม่น้องก้อยก็นอนอยู่ด้านในบ้านนะครับ FC ผมก็นอนอยู่ด้านนอกเพราะว่ามันร้อน สงสัยผมนอนกลางวันเนาะ ฝนถึงตก ทำไมไม่ตกเมื่อวานนี้เนาะ มันตกวันนี้นะครับ FC เมื่อวานนี้วันที่ 6 โอ้ ข่าวพายุว่าจะเข้าวันที่ 3 ถึง 6 วันนี้วันที่ 7 7 8 โอ้ย นี่แหละครับพายุ ข่าวว่าพายุเข้ามาวันที่ 6 ที่ 7 มัน 3 ถึง 6 นี่มันมาถึง 6 ถึง 7 8 แล้วนี่ พายุอะไร โกหกเลย FC เนาะ นะครับ นี่ก็มานั่งถ่ายคลิปให้ FC ดู นี่คลิปแรกนะครับ FC เพิ่งตื่นนอนเนาะ โอ้ย ช่างพงนอนหลับปุ๋ยเลย สงสัยลุกไม่ได้นะครับ FC ได้ยินบ่นว่าปวดขา ปวดขาปวดเอวเนาะ นี่ครับ เดินมากๆก็ปวดเอวปวดขา โอ้ แมว เป็นแบบนี้นะครับ FC มีหวังผอมแน่นอนครับ FC ถ้าไปแบบนี้บ่อยๆเนาะ เพราะว่า นอนไปทั้งกลางวันไปทั้งกลางคืนเนาะ มีหวังผอมแน่นอน เห็นไหมครับ โน่น โน่น ภูตากมอง ส่วนฝั่งภูหลวงเนาะ เดี๋ยวโน้นนะครับ ยังไม่เห็นเลย ไม่เห็นแม้กระทั่งภูเขาเลยนะครับ FC แต่ฝั่งด้านภูตากมองนี่ตกไม่แรง ไม่เหมือนภูหลวงเนาะ โอ้ ฝั่งภูหลวงนี่ตกแรงนะครับ FC ถ้าฝนมาทางด้านภูหลวงเนี่ย ทางนี้นะครับ FC มันจะตกแรงมากนะครับ โอ้ วันนี้ก็ได้นอนครึ่งวันนะครับ FC นี่ครับ ที่ตื่นเข้ามาก็ทานข้าวเนาะ ทานข้าวครับ กินกาแฟเนาะ กินข้าวกินกาแฟ แต่ยังง่วงอยู่นะครับ FC แหม ลมเย็นนะครับ FC ฝนตกลมเย็นสบายนะครับทีนี้ โอ้ เดี๋ยวถ่ายคลิปก็ไปนอนอีกนะครับ มา FC มานอนเว็น นอนกลางวัน มานอนกลางวันด้วยกันนะครับ ลมฝนตก อากาศน่านอนกลางวันเนาะ โอ้ วันนั้นเห็นแม่น้องก้อยดายหญ้าอยู่ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆ เนี่ยนะครับ ลมพัดสบาย เดี๋ยวก็จะเข้าไปเรียกแม่น้องก้อยออกมาตำมะละกอกินนะ มาตำบักหุ่งครับ FC นู่น เอ้า ด้านภูหลวงเห็นแล้วนะครับ ส่วนด้านนี้เนี่ยเห็นแล้วนะครับ ภูหลวง เดี๋ยวมันจะตกน้ำท่วมอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ โอ้ โอ้ มาเลย ฝนมาเลย ตกใส่ข้าว มันสำปะหลัง ให้มัน ข้าวจะได้มีน้ำ ข้าวได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะ มันจะเป็นข้าวไม่เสีย เป็นเม็ดเม็ดลีบเนาะ นี่ครับ FC นะครับนี่ เสียงฟ้าร้องอยู่ นึกว่ามันจะหมดฝนแล้วนะครับ FC แต่ก็ยังเนาะ ดูแล้วมันแดดมันร้อนนะครับ FC นะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ